โอเคครับ เรามาต่อกันเลยครับ กับ part นี้เราจะมาสร้างบ้านใช่ไหม เอาไปแดกซะ อืม แล้วเราเฮ้ย เรามีดาบหรือยังวะ เฮ้ยโทษโอเค อ่า วันนี้เราก็บอกกันไปแล้วว่าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ ถ้าสร้างบ้านไม่เสร็จเราก็ต่อกัน part สองจุดห้า นะครับ โอเค อ้าว กูลืมแดกเนื้อวะเหี้ยเอ้ย ถ้าคำหยาบมันไม่ได้ใช้เนี่ยกูอยู่ไม่ได้นะครับ เออ ก็แล้วแต่ผมอันแน่ เอาเจอเลยครับ อืม เอ้ย ไม่สร้างดีกว่า เหี้ย ตอนแรกกูก็มองไม่เห็นนึกว่ามันจะลึกกว่านี้ อืม ดาบครับมาอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวว่างๆผมจะหาเวลาสร้างบ้านใต้น้ำแล้วค่อยมา อัดวิดีโอนะครับ ก็บอกไปแล้วว่าผมดู มาจาก C Craft Studio นั่นเองนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยจบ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 โอ้ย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  เฮ้ยกูเจ็บเนี่ย ตอนนี้เราต้องหาแหล่งสร้างบ้านดีๆก่อน หรือว่า part นี้เราจะบูกับซอมบี้วะ ไม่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 เราสัญญากับทุกคนไว้แล้ว กูสัญญาตอนไหนวะ เออน่า พูดคนเดียวก็เป็น เฮ้ยปรับหรือยังวะไอ้ที่แบบว่า ต้นไม้มันดูสวยขึ้นนะ ไม่รู้ละกูไปแล้วโอ้ย เอ้า สร้างบ้านบนภูเขามันก็ลงลำบาก ขึ้นลำบาก ไม่รู้ละกูสร้างหมด <laughs> ตรงไหนขอให้กูอยู่ได้กูอยู่ได้หมดนั่นแหละครับ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าอังเคิลเอ้ยไม่ใช่อังเคิล เรเจอร์ uncle นะมันเป็น กูไม่พูดดีกว่า ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ของคนอื่น ฆ่าแม่งให้หมด เย่ เอ้ยวิวตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ อืมร้อน โอ๊ยโอ๊ย ไม่รู้ว่า skeleton ใน part นี้โอ๊ย มันฉลาดขึ้นนะครับผมพูดจริงมันมัน จะพูดยังไงดีมันก็ฉลาดขึ้นนะมันมันเก่งขึ้น มันไม่ได้โง่เหมือนภาภาคก่อนๆเพราะว่า อืมเราเดินไปสมมุติว่าพาพาก่อนๆเนี่ยเราเดินไปไอ้เหี้ยห่างแม่ง อยู่กันไม่ไม่เกินอ่าสมมุติว่าอยู่ใกล้กันสอง อ่าสองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สองแค่แค่ห้าบล็อกเนี่ย มันมองไม่เห็นแต่ภาคนี้แม่ง สิบห้าบล็อกมันยังมองเห็นเลยครับนั่นไงเห็นแหละเห็นไหมเนี่ย ดูดูครับ ขนาดนี้มันยังมองเห็นเลย ภาษาอะไรกับ uncle เอ้ยเหี้ยเอ้ย กูชอบพูด uncle ตลอดเลย เฮ้ย โอ้จุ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 ยิงมันเลยโอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนบ้างเนี่ยกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยเวลเวล motherfucker ชีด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 ไปออกไป เฮียแม่งร้อนมันจะตายห่าแล้วเนี่ย โอเคแดกเนื้อเข้าไปโอ้ยเฮียเนี่ยก็มาอยู่ได้ มาเลย มาเลย มาเลยกูนี่เซียนแล้ว เซียนเฮียอะไรวะเกือบกูตายหานั่นไงโอ้โอ้โอ้ยกูว่าแล้วเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮียกูจะตายหาจริงๆแล้ววะ เฮียมึงจะมา โอ๊ย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยของกู ของกูอยู่ไหนเนี่ย เฮียจะไปเลย ไอ้เหี้ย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 จริงๆ What the fuck shit บ้านกูอยู่ไหนเนี้ย โอ้ย กูไม่น่าไปแสหาเรื่องเลย รู้รู้อยู่ดู ว่ากูจะตายหักกูยังแสหาเรื่อง มันใช่ไหมเนี่ยทางนี้เนี่ย มันใช่ไหมวะ ผมจำจำได้ว่าเราต้องขึ้นภูเขา มันใช่ไอ้ภูเขาเนี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่กูยิงอยู่ได้มึงอยากให้กูตายกี่รอบเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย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 กูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้ว เราเดียวก็พอจ้า เหี้ยจะสร้างบ้านกับกลายเป็นว่าตามหาของ เราจะใส่ชื่อคลิปว่า ตามล่าหาสมบัติอันล้ำค่าของข้าที่หายไป <laughs> แม่งยาวไปไหนวะ โอ้ย กูลงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย กูจะวิ่งต่อไป เฮ้ย เชีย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 นี่แหละคือ free running โอ้ย อาหารก็ไม่มีจะแดก กูจะตายห่าแล้วเนี่ย ของกูล่าหายไปไหนหมดเฮีย เออจุ๊บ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 เอาเฮียตาฝาด เนื้องัวจะพึ่งเลย ของเราที่หายไปนั่นสำคัญกว่า มันอยู่ไหนล่ะ จำได้ว่ามันอยู่ที่ พื้นที่เรียบ โอ้ยเฮียเอ้ย ของกูเฮีย เฮียเฮียเอ้ยใช่ไหมใช่ไหม ขอมันใช่เถอะเฮียเอ้ย โอ้ยกูหมดกำลังใจจะเล่น Minecraft เลยเนี่ย <laughs> มึงเอาของกูไปทำไมล่ะไอ้เฮีย <laughs> เอ้ยนั่นเปล่า ใช่ไหมน่ะภูเขาที่เราบอกนะ แม่งจะใช่ได้ไงเนี้ยก็กูเดินมาตั้งไกล ตายตายไปเถอะเฮียขอปรับก่อนนะครับ เพื่อการหาของที่ยิ่งใหญ่ ก็อาจจะไม่สนุกมากก็ก็บอกแล้ว รอดูผมโดนไอ้เฮียบี้มันตับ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 ได้เลยนะครับเดี๋ยวปรับ ขอโทษด้วยกดผิด โอเคมองไกลที่สุดแล้วเฮียแหลกไม่สนแล้วเว้ย ของกูหายไปไหนหมด มาแล้วเว้ย จำได้ว่ามันอยู่ในเขต อันนี้เขตไบโอมหิมะเนี่ย แหลกไม่สนเว้ยสู้ต่อไป กูมันเป็นพวกตายยากอยู่แล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแหลกเกินไปปะเนี่ยไม่สนเว้ย อี อี ของกูขึ้นมา เอามาเลยไอ้เหี้ยมาเลยไอ้เหี้ย เอามาเลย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  มันไม่ใช่อะตรงนี้อะกูเดินผิดแล้วเนี่ย อาจจะใช่วะ กูไม่คุ้นเลยเหี้ย ของกูล่ะ โอ้ย กูเดินมั่วด้วยสิ ขอลายใจดีว่ะ ของกู ของกู โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าที่ผมหาของเสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวมากันต่อเลย